ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สองแสน บาทกับแคมเปญบัญชีซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จากธนาคารธอสนะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการได้เลยนะครับ บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่าย เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เรามารู้จักเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนกันก่อนเลยครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฝากและถอนนะครับได้ไม่จำกัดนะ บุคคลธรรมดาอัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเน้นๆนะครับ รับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เท่านั้นนะ โดยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้นปีนะครับ สิ้นปี สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินนะครับ ก็จะมีการประกาศสิ้นสุดระยะเวลาการฝากนั่นเองนะครับ หมายเหตุนะครับ ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่มีการบวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทำให้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธนาคาร และก็เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามระเบียบของธนาคารนั่นเอง เงื่อนไขของการถอนล่ะนะครับ ถอนได้เดือนละหนึ่งครั้งโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่หากเดือนใดนะครับ มีการถอนมากกว่าหนึ่งครั้ง จะคิดค่าธรรมเนียมการถอนครั้งที่สอง และครั้งต่อๆไปในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของจำนวนเงินที่ถอน แต่ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับ วันใดมีเงินฝากคงเหลือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท จะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในวันนั้น เพราะอัตราดอกเบี้ยคิดเป็นรายวันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายนะครับ สองครั้งต่อปีก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนกับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมของแต่ละปี รับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ นะครับ ธันวาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับ เพราะมีการปรับเปลี่ยนเนาะอัตรายืดอายุไปนะครับ หรือก่อนจะเต็มวงเงินหรือสิ้นสุดโครงการนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายนะ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สามพันเจ็ดร้อย บาท เป็น สองแสนสามพันเจ็ดร้อย บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe กลับมาพบกับนะครับ เงินฝากแคมเปญดีๆในทุกๆวันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ